อันนี้ก็จะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูวิธี ที่เราแบ่งกล้วยเครือออกนะคะ ที่เป็นหวีๆ หวีใหญ่เลยทีเดียว นี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ สุกคาต้นเลยวันนี้กล้วย กล้วยนี้เป็นกล้วยที่ เวลาเขาออกปลีนี่จะใหญ่มากเลย ปลีเขาใหญ่มากแล้วเวลากล้วยออกผลมานี่จะอวบมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราตัดต้นกล้วย กล้วยออกเครือแล้วนะคะ เราก็จะตัดทิ้ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาปลูก ก็คือจะเอารากขึ้นข้างบนนะคะ อย่างหลายๆคลิปที่ทำไปนะคะ ที่ปลูกต้นกล้วยนะคะ มาดูรากกัน เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นรากกล้วย เวลาเราจะปลูกเราก็จะหั่นเอาเฉพาะรากขึ้นนะคะ หั่นครึ่งออกมาแล้วเราก็นำไปปลูกเอารากขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมาดู ต้นที่เราเอารากขึ้นมา ก็จะเริ่มขึ้นแล้ว นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็เกิดจาก ตัดต้นเก่าทิ้งนะคะ แล้วก็ เอาตรงรากอะค่ะ กลบ นี่ยังเป็นนี่เลยเห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะแตกต้นขึ้นมาใหม่ อย่างนี้นะคะ ไม่ให้เสียเปล่านะคะ ตัดทิ้งแล้วเราก็ยังเอามาปลูกได้อีก นี่ ต้นนี้ก็เกิดจากต้นที่ตัดที่กล้วยที่ออกเครือแล้วนะคะ ตัดต้นเขาเอารากฝังดินนะคะ เอารากขึ้นนะคะ เวลาฝังดิน แล้วเขาก็จะแตกต้นใหม่ออกมา อันนี้ก็เพิ่งทำไป เป็นต้นที่สองอันนี้ก็เพิ่งทำไป อันนี้ยังไม่แตกออกมานะคะ เดี๋ยวต้นนี้แตกออกมาเริ่มโตแล้วเห็นไหมคะ ไม่ให้เสียเปล่านะคะ ตัดต้นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เวลาที่กล้วยเขาออกเครือ เราก็จะเอา ราก ขึ้นมากลบ เอารากขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็กลบ เขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาค่ะ ลำต้นใหญ่มาก เวลาเขาออกปลีเนี่ยค่ะ เป็นพันธุ์พระราชทานต้นกล้วย เขาออกปลีปลีเขาจะใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปฝังดิน ปลูกต่อนะคะ นี่ไม่ให้เสียเปล่า รากเขามีนิดเดียวเองเล็กๆเนี่ยค่ะ รากกล้วย อันนี้ก็เริ่มแทงหน่อมา ต้นสนาดูกำลังสวยเลยค่ะ สนาดู สนาดูงามมาก สนาดูงามแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแบ่งกอออกเป็นอีก ต้นใส่กระถางได้เลยเนี่ยค่ะ สนาดูไม้ใบประดับนะคะ นี่ เอาอยู่ที่ร่ม จะโต และใบสวยนะคะ อย่าให้โดนแดดมาก เพราะว่าโดนแดดมากใบของเขาจะไหม้ ต้นพวกนี้อยู่ที่ร่มค่ะ ต้นซานาดู ฟิโลเดนดรอนนั่นเองนะคะ นี้จะเป็นต้นเสริมทรัพย์ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ต้นดีปลี ดีปลีเป็นสมุนไพรนะคะ รสชาติของเขาจะเป็นแบบเผ็ดร้อนเหมือนพริกไทยเลยนะคะ เขาเรียกว่าต้นดีปลี อย่างเงี้ย ที่เขาออกผลมาอย่างเงี้ย เป็นสมุนไพร ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ เข้ามากดติดตามแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ